เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้ หลวงพ่อพระอาจารย์สิงห์วิสุทโธ แห่งวัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน จะได้มาอ่านหนังสือ พญามิลินท์กับพระนาคเสนต่อ เมื่อตอนที่แล้ว พญามิลินท์สงสัยว่า องค์พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ว่า เหตุที่จะทำให้แผ่นดินไหว มีอยู่แปดอย่าง แต่ทำไมเมื่อพระพระเวสสันดร ทำบุญให้ทานเจ็ดครั้งแผ่นดินไหวทุกครั้ง ทำไมมันนอกเหตุแปดประการก็มีเลย พระนาคเสนก็เลยอธิบายยกอุปมาให้ฟังต่างๆนานา ต่อไปนี้อุปมาเหมือนแก้วต่างๆขอถวายพระพรแก้วต่างๆย่อมมีอยู่ที่พื้นดินเป็นอันมากคือแก้วอินทนิล แก้วมหานิลแก้วโชติรสแก้วไพฑูรย์ แก้ว อุมมานบุภาแก้วมโนลาแก้วสุริยกันแก้วจันทกันแก้ววิเชียร แก้ว กะโปกะโชปะ มะกะแก้วบุษราคัมแก้วแดงแก้วลาย แก้วเหล่านี้ทั้งสิ้นสู้แก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิไม่ได้ แก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิย่อมแผ่รัศมีไปครั้งละหนึ่งโยชน์ โดยรอบฉันใดทานที่อยู่ที่มีอยู่ทั้งสิ้นนะมีอาทิตย์นะอาทิตย์ ทานที่มีอยู่ทั้งสิ้นมีอสถิต สถานเป็นอย่างเยี่ยม ก็สู้ทานมหาทานของพระเวสสันดรไม่ได้ฉะนั้นนะ คำว่าอสถิสถานเนี่ยนะ คือพระ คือนางมาริกาเนาะ ท่านเป็น พระราชินีของพระเจ้าอยู่หัวประสิทธิกุศลท่านทาน ชนิดที่ว่าไม่มีอะไรในคำว่าทานนั้นนะ คือนึกอะไรเข็มเอ้ยได้เอ้ย น้ำผึ้งน้ำอ้อยข้าวปลาอาหารทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ย อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่นึกได้นะจะต้องมีในกองทานนั้นหมดก็ยังไม่เท่าทานของพระเวสสันดรนะว่างั้นเมื่อพระเวสสันดรทรงบำเพ็ญมหาทานอยู่แผ่นดินใหญ่ได้ไหวถึงเจ็ดครั้งขอมหาบพิตรจงทรง พระสวนาการฟังให้เข้าพระภายในกาลบัดนี้ ข้าแด่พระนาคเสน ปัญหาที่ลี้ลับลึกซึ้ง พระผู้เป็นเจ้าก็ได้คลี่คลายขยายออกแล้วได้ทำให้ตื้นแล้วได้ทำลายข้อที่ฟั่งเฟือให้หมดสิ้นไปแล้ว ภาคผนวกการสนทนาได้ยุติลงเพียงแค่นี้เรื่องแผ่นดินไหวนี้พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายไว้ใน พรหมชาลสูตรผู้เรียบเรียงขอนำมา เล่าให้ฟังดังนี้ พึงทราบแผ่นดินไหวด้วยเหตุแปดประการคือหนึ่ง ธาตุกำเริบ คือไหวตามธรรมชาติสองอานุภาพของผู้มีฤทธิ์ สามพระโพธิสัตว์ จุติก้าวลงสู่พระครรภ์ สี่เสด็จออกจาก พระครรภ์ของพระมารดาคือทรงพระประสูติ ห้า บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณหก ทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเจ็ดทรงปลงอายุสังขารแปดทรงเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน ข้าพเจ้า ได้แก่พระพุทธโฆษาจารย์ จะกล่าวในคราววรรณนาพระบาลีที่มาในมหาปรินิพพานสูตรอย่างนี้ว่า ดูก่อนอานนท์เหตุปัจจัยแปดเหล่านี้แหละ ที่ให้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ดังนี้เทียว ก็แผ่นดินใหญ่เนี่ยได้ไหวในฐานะแปดไม่อื่นคือหนึ่ง คราวเมื่อเสด็จออกมหาภิเนษกรมคือเมื่อเสด็จออกบวช สองคราวเสด็จเข้าสู่โพธิมณฑลสถานคือวันที่จะตรัสรู้นะ ก็ไปประทับอยู่โคนต้นโพนะแผ่นดินก็ไหว สามคราวรับผ้าบังสุกุล สี่คราวซักผ้า บังสุกุล ห้าคราวแสดงกามา กาลามสูตร คราวแสดงกาลามสูตรหก คราวแสดงโคตมะ กะสูตร เจ็ดคราวแสดงเวสสันดรชาดก แปดคราวแสดงพรหมชาลสูตรเออนี่ ในแปดคราวเนี่ยนะ คราวเสด็จมหาภิเนษกรมและคราวเสด็จเข้าสู่โพธิมันทสถานแผ่นดิน ได้ไหวด้วย กำลังแห่งพระวิริยะบารมี คราวรับผ้าบังสุกุลแผ่นดินถูกกำลังความอัศจรรย์กระทบแล้วว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงละ มหาทวีปสี่อันมีทวีป สองพันเป็นบริวาร ออกผนวดไปสู่ป่าช้าถือผ้าบังสุกุลได้ทรงกระทำกรรมที่ทำได้ยากดังนี้ เพราะพระองค์เสียสละอย่างยิ่ง ถ้าไม่ออกบวชจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สละได้หมดแผ่นดินก็ไหว ได้ไหวแล้วคราวซักผ้าบังสุกุลและคราวแสดง ธรรมเวสสันดรชาดกแผ่นดินได้ไหว โดย คราว ไหวที่ไม่ใช่การที่ว่ามาทั้งแปดข้อเบื้องเบื้องแรกนั้น คราวแสดงกาลมสูตรและคราวแสดงโคตมกสูตรแผ่นดินได้ไหวด้วย ความเป็นสักขี ว่าข้า แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นสักขีคือเป็นสักขีพยานนะคำว่าสักขีก็คือสักขีพยาน แต่คราวแสดงพรหมชาลสูตรนั้นเมื่อทรงแสดงสสางคลี่คลายทิฏฐิหกสิบสองประการอยู่พึงทราบว่าได้ไหวด้วยอำนาจ ถวายสาธุการ เหตุแผ่นดินไหวหลังพุทธปรินิพพานไปแล้วอันหนึ่งไม่ใช่แต่ในฐานะเหล่านี้อย่างเดียวนะมหาบพิตร ที่จริงแผ่นดินไหวแล้วแม้ในคราวสังคายนาถึงสามครั้ง แม้ในวันที่พระมหินทเถระมาสู่ทวีปนี้นะคือมาลังกา หลังสังคายนาครั้งที่สาม นั่งแสดงธรรมใน ชาติ ชาติชาติวัน และเมื่อพระบิณฑปาติยเถระ กวาดลานพระเจดีย์ในกัลยาณินีวิหาร แล้วนั่งที่ลานพระเจดีย์นั่นแหละ ยึดปิติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เริ่มสวดพระสูตรนี้ คือพรหมชาลสูตรนะแผ่นดินได้ไหวไปถึงน้ำรองแผ่นดินเป็นที่สุด มีสถานที่ชื่อ อัม พวิธิกะ อยู่ด้านทิศตะวันออกของโลหะปราสาท พระเถระผู้กล่าวคัมภีร์ทีฆนิกายนั่งอยู่ในสถานที่นั่น เริ่มสวดพรหมชาลสูตรแม้ในเวลาที่พระเถระเหล่านั้นสวดจบแผ่นดินก็ไหวไปถึง น้ำรองผืนแผ่นดินเป็นที่สุดเหมือนกันดังนี้แหละ เหตุให้แผ่นดินไหวในคราวสังคายนาสามครั้งนั้นเกิดที่ประเทศประเทศอินเดีย นอกจากนั้นเป็นเหตุที่ เป็นเป็น เหตุแผ่นดินไหวที่เกิด ที่ประเทศลังกาทั้งสิ้น เมื่อตอนที่แล้วท่านได้ยกตัวอย่างผู้ที่รับผลบุญเห็นทันตาเจ็ดคนคือ นายสุมาณะมาลาการหนึ่ง แล้วก็ พรหมพราหมณ์เอกสาดกหนึ่ง นายปุณณะหนึ่งนางมาริกาเทวีหนึ่ง นาง โคปาละมาตาเทวีหนึ่ง นางสุปิยอุบาสิกาหนึ่ง นางปุณณทาสีหนึ่ง ในตอนนี้ จะขอนำเรื่องราวที่มีในพระสูตรมา ให้ทราบประวัติแต่เพียงโดยย่นย่อเอาเฉพาะบางท่านเท่านั้น เพราะ ที่ไม่นำมาส่วนใหญ่หลวงพ่อ วัดไทยกรุงเคยเทศเคยเล่าให้ฟังในซีดีธรรมะในเทศธรรมะมีมากแล้ว จึงขอให้ท่านทั้งหลาย รับฟังได้จาก มวลเทศเหล่านั้นจะนำมาเล่า แทรกต่อก็กลัวจะยื่นเยื้อขึ้นไปนะ นายสุมาณมาลาการ สมเด็จพระบรมศาสดาทรงปรารภนายสุมาณ มาลาการผู้เก็บดอกมะลิไปถวาย พระเจ้าพิมพิสารทุกวันทุกวัน วันหนึ่งเขาได้พบ พระบรมศาสดาทรงเปล่ง สัพพนรังสีรัศมีหกประการ เสด็จเข้ามาไปสู่พระนครเพื่อบิณฑบาตพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร เขาเกิดปีติ เป็นอันมากมีจิต เลื่อมใส ศรัทธายินดีอย่างสูงสุดและตัดสินใจเอาดอกมะลิที่ตนจะต้องนำไปถวายพระราชา โดยคิดว่าเมื่อพระราชาไม่ทรงได้ดอกไม้จะทรง ฆ่าเราหรือขับไล่เราเสียจากแว่นแคว้นเราก็ยอมทุกอย่าง เมื่อคิดดังนี้แล้วจึงได้ยอมสละชีวิตของตน เพื่อน้อมถวายดอกเป็นพุทธบูชา เขาได้ซัดดอกมะลิทีละสองกำขึ้นไปเบื้องบนแห่งพระตถาคตเจ้า ปรากฏเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งดอกมะลิทั้งแปด กำนะนะ แปดธนานะได้ลอยเป็นตาข่ายแวดล้อมองค์พระพุทธเจ้าทั้งสี่ด้าน พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบก็เลื่อมใสได้พระราชทานทรัพย์เป็นอันมากแก่นายสุมนามาลากานัน พระบรมศาสดาจึงตรัสพยากรณ์ด้วยเหตุนี้ว่าอานนท์เธออย่าได้กำหนดว่าการกระทำนี้ มีประมาณเล็กน้อยนะการที่นายมาลาการได้สละชีวิตกระทำการสักการะบูชาด้วยความเลื่อมใสในเราแล้วจะดำรงอยู่ในเทวดาและมนุษย์ จะไม่ไปสู่ ทุคติคืออบายภูมิอีกตลอดแสนกัปภายหลังจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสุมาณะ นางมัลลิกาเทวีในกรุงสาวัตถีมีธิดาช่าง ดอกไม้ผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นผู้มีรูปร่างสวยงามยิ่งเป็นผู้มีบุญมากมีอายุสิบหกปี อยู่มาวันหนึ่งธิดาของช่างดอกไม้นั้นเอาขนมถั่ว ใส่ลงในกระเช้าดอกไม้ออกไปที่สวนดอกไม้ ก็ได้ไปพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา กับทั้งพระภิกษุสงฆ์เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ในพระนครก็ดีใจมากๆจึงเอาขนมเหล่านั้นใส่ลงในบาตรขององค์พระบรมศาสดา ไหว้แล้วก็เกิดปิติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ยืนอยู่ด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ เมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูทอดพระเนตรดูก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ พระอานนท์ทูลถามถึงเหตุ ที่ทรงแย้มพระโอษฐ์ว่าวันนี้องค์พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์ด้วยเหตุอะไรเนาะพระองค์ก็ทรงตรัสว่า อานนท์กุมาริกาเนี่ยนะจะได้เป็นอัครมเหสีของพระราชา โกศลในวันนี้นะได้ผลบุญที่ได้ถวาย ขนมถั่วดังนี้แล้วก็เสด็จกลับไป ฝ่ายธิดาแห่งช่างดอกไม้นั้นไปถึงสวนดอกไม้แล้วก็ร้องเพลงเก็บดอกไม้ไปนะดีอกดีใจหำเพลงไปด้วยความรื่นรมเนาะในวันนั้นเองพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้ทรงสู้รบกับพระเจ้าอาชาตศัตรู เวลาพ่ายแพ้ก็เสด็จหนีขึ้นทรงม้าเสด็จมา ได้ทรงสดับเสียงร้องเพลงแห่งกุมาริกานั้น ก็มีพระหฤทัยปฏิพัทธ์คือเสียงนั่นถูกสตึก <laughs> ดีอกดีใจแล้วชื่นเนาะชื่นใจยินดีเนาะรู้สึกชอบชอบนะพระบาทท้าวเธอจึงเสด็จไปที่สวนดอกไม้ทรงทราบว่ากุมาริกานั้นยังไม่มีสามีจึงโปรดให้ขึ้นนั่งบนหลังม้า ห้อมล้อมด้วยคนกายเสด็จเข้าสู่พระนคร แล้วโปรดให้ส่งกุมาริกานั้นกลับไปสู่เรือนตระกูล พอถึงเวลาเย็นก็โปรดให้รับมาด้วยสักการะใหญ่ อภิเษกบนกองแก้วแล้วตั้งให้เป็นพระอัครมเหสี อ่าคือไปขอกับพ่อกับแม่เหมือนกันนะ พระนางมาริกานั้นได้เป็นที่โปรดปรานของพระราชา เป็นที่คุ้นเคยกระทั่งองค์พระพุทธเจ้าเป็นต้น ปรากฏพระนามว่าพระนางมัลลิกาเทวีดังนี้ ต่อไปเรื่องพระนางโคปาละมาตาเทวี ในครั้งองค์พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ใหม่ๆโน้นนะมีนิคม หนึ่งชื่อว่า นาลินิคม ที่นิคมนั้นมีธิดาเศรษฐีอยู่สองคน คนหนึ่งเมื่อมารดาบิดาล่วงลับไปแล้วก็ยากจน จึงได้อาศัยอยู่กับพี่เลี้ยงแต่มีร่างกายสวยดีนะ มีผมยาวกว่าสตรีอื่นๆทั้งหมด อีกคนหนึ่งเป็นคน ยัง มั่งมีอยู่แต่เป็นคนมีผมน้อยนะ ไม่เคย ให้สาวใช้ ได้เคยให้สาวใช้ไปขอซื้อผมของธิดาเศรษฐีนั้นเป็นราคาตั้ง ร้อยตั้งพันก็ไม่อาจซื้อได้ ในวันนั้นธิดาเศรษฐีผู้มีผมยาวน่ะนะได้เห็นพระมหากัจจายนะเดินมาบิณฑบาตกับพระภิกษุอีกเจ็ดองค์ แต่ก็ไม่ได้อะไรในนิคมนั้นจึงให้พี่เลี้ยงไปนิมนต์พระเถระเหล่านั้น ให้ขึ้นมานั่งคอยอยู่บนเรือน แล้วธิดาเศรษฐีนั้นก็เข้าห้องนะให้พี่เลี้ยงตัดผมของตนแล้วบอกว่า เออเนี่ย จงเอาผมเราเนี่ยนะไป ขายให้แก่ธิดาเศรษฐีที่มันมีผมชื่อโน่นนะเขาให้สิ่งใดมาก็จงนำสิ่งนั้นมาเราจะได้ถวายบิณฑบาตแก่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายด้วยราคาค่าผมนี้ แล้วก็ใช้ให้พี่เลี้ยงนั้นไป พี่เลี้ยงไปทำอย่างนั้นแล้วได้เงินมาแปดกหาปณะแปดตำลึงนะ มาให้แก่ธิดาเศรษฐีผู้มีผมยาว ธิดาเศรษฐีนั่นก็ ให้ไปซื้ออาหารมาแปดสำรับสำรับ สำรับละหนึ่งตำลึงแล้วได้ถวายแก่พระเถระทั้งหลายส่วนตนเองหลบลี้อยู่ในห้องนะเพราะหัวโล้นแล้วเนาะพระมหากัจจายนะรู้เหตุการณ์นั้นแล้วจึงให้เรียกออกมา ธิดาเศรษฐีนั่นก็ ออกมาด้วยความเคารพพระเถระเจ้า อายก็ทนนะนะเพราะความเคารพมีมากเกรงใจก็ออกมา ไหว้พระเถระทั้งหลายแล้วก็เกิดศรัทธาแรงกล้า ธรรมดาทานที่บุคคลถวายในเนื้อนาที่ดิน ในเนื้อนาที่ดีย่อมให้ผลในปัจจุบันเพราะฉะนั้นผมของเศรษฐีนั่นก็กลับเป็นปกติขึ้นพร้อมกับเวลาไหว้พระเถระเจ้านั้น พระเถระรับบิณฑบาตแล้วก็พากัน เลื่อนลอยขึ้นสู่เวหา คือเหาะต่อหน้าพระธิดาเศรษฐีนั่น แล้วไปลงที่กาญจนอุทยาน จึงได้ฉันในที่นั่น ในอุทยานได้เห็นพระเถระนั่นจึงไปกราบทูลพระราชา พระราชาจันทประโชติได้เสด็จไปที่พระ ราชอุทยานพอดีพระเถระฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วพระบาทท้าวเธอก็กราบไหว้ แล้วถามว่าวันนี้พระคุณเจ้าทั้งหลายไปได้อาหารที่ไหนมา พอได้ทรงสดับเรื่องดังกล่าวมาแล้วนั้น จึงเสด็จกลับพระราชนิเวศแล้วโปรดให้ไปรับธิดาเศรษฐีนั้นมาแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นพระอัครมเหสีในวันนั้น ต่อมาเวลาภายหลังเมื่อพระอัครมเหสีนั้นได้พระราชโอรสแล้ว จึงได้ทรงตั้งชื่อว่าโคปาลกุมารเหมือนกับชื่อมหาเศรษฐีผู้เป็นตา จึงปรากฏพระนามว่าพระนางโคปาล ละมาตาเทวีตามชื่อแห่งพระราชโอรส พระนางมีความเลื่อมใสต่อพระเถระยิ่งนักจึงได้โปรดสร้างวัดถวายพระเถระไว้ในกาญจนอุทยานนั้นดังนี้ ต่อไปเรื่องนางสุปิยอุบาสิกา ในกาลที่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จอยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ครั้งนั้น มีสุปิยะอุบาสกและสุปิยะอุบาสิกาได้เป็นอุปถากพระภิกษุทั้งหลายด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา วันหนึ่งได้ทราบว่ามีภิกษุองค์หนึ่งฉันยาประจุ รุทาย ปรารถนาจะฉันแกงเนื้อสักหน่อย สุปิยะอุบาสิกาก็รับว่าจะหามาถวายจึงกลับไปยังเรือนใช้ให้คนไปซื้อเนื้ออันเขาขายอยู่ในตลาดปรากฏว่าหาซื้อเนื้อที่ตายแล้วนะ่ะไม่ได้เลย สุปิยะอุบาสิกาจึงคิดว่าพระภิกษุ ที่อาพาธนั้นไม่ได้ฉันแกงเนื้อแล้วอาจจะอาพาธหนักขึ้นไปอีก หรืออาจจะถึงตายก็ได้เนาะและตัวเราได้รับปากไว้แล้วจึงได้ตัดสินใจเอามีดเฉือนเนื้อที่ขาของตนออกมาแล้วส่งให้ทาสีว่าอ้าวเจ้าจงไปต้มไปแกงเนื้อนี้แล้วจงนำไปถวายแก่พระภิกษุไข้ชื่อนั้นชื่อนั้น ถ้าผู้ใดถามว่าฉันไปไหนบอกว่าฉันเป็นไข้ฉันไม่สบายนะ อุบาสุปิยะอุบาสิกาสั่งดังนี้แล้ว จึงเอาผ้าห่มพันขาเข้าไว้แล้วเข้าไปในห้อง ขึ้นนอนอยู่บนเตียงนั้น ลำดับนั้นสุปิยะอุบาสกไปยังเรือนอุบาสิกาแล้วถามว่า นางสุปิยาไปไหนทาสีบอกว่านางนอนอยู่ในห้อง สุปิยะอุบาสกจึงเข้าไปถามเมื่อ ทราบความดังนั้นแล้วจึงสรรเสริญว่าโอ้อัศจรรย์จริงๆเนาะนี่ โอ้อัศจรรย์จริงๆแล้วเนาะสุปิยา นี่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจริงๆ แม้กระทั่งเนื้อหนังในกายตัวเองยังบริจาคได้ จะว่าไปยายถึงสิ่งของภายนอกกายนั้นเล่า ซึ่งว่าจะมิได้ให้นั้นจะไม่มีเลย แล้วจึงไปอาราธนาพระพุทธเจ้านะพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงเพื่อจะได้เป็น บุญปิติปราโมทย์ในวันรุ่งเช้านะ ในวันรุ่งขึ้นน่ะพอท่านองค์พระพุทธเจ้าเสด็จไปยังเรือนนั้นแล้วจึงได้ตรัสถาม สุปิยะอุบาสกว่า สุปิยะอุบาสิกาไปไหนทำไมไม่เห็น โอ้นางป่วยไข้ไม่สบายพระพุทธเจ้าค่ะ เออท่านจงช่วยพยุงมาที่นี่เถิด เอจะอ่านต่อเวลาก็หมดแล้วเนาะก็ขออาราธนาคุณพระคุณเทพคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ฟังได้รับทุกคนหน้าจงมีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังไปตลอดสิ้นกาลนานตลอดเข้าเข้าสู่พระนิพพานทุกทั่วหน้าเทอญ ขอเจริญพร